ฉัน
คุณต้องการให้โทร
ที่นี่มันทรงบารมีของใคร ที่นี่ช่างสะดวกสบาย และมีอะไรให้ชมมากมาย ฐานทัพของฉัน สงบสุข มีบ่อลาวา บ่อลาวา เอา บ่อลาวาแล้วก็บ่อน้ำ สามารถได้สิ่งอะไรเนี่ย คืออะไร เอามาติดตัวแล้วกัน ตามไม่ได้ โอ้ ที่นี่มันก็ดีมากเลยเนี่ย ว้าว โอ้ย ดูบ่อน้ำร้อนว้าย โอ้ บ่อน้ำร้อน นี่มันคืออะไรเนี่ย มันเข็นยาก ตามที่เราอยู่ในโรงแรมนี้ เราตามที่เราอยู่ในโรงแรมนี้ เราก็ไม่ต้องทำอะไร ต้องเก็บนอนชิวๆ เอา ไอชินี่ แล้วชื่นชมอะไรหลายๆอย่าง นี่มันท่าปักธงหรือเปล่าเนี่ย แล้วเราก็มีหัวสตีฟสุดหล่อให้ใส่ ชีวิตนี้มันช่าง สบายจริงๆ แถมยังมีดาบไม้ด้วย ของจริงดิ แล้วนี่คืออะไร แล้วนี่คือห้องทดลอง มีอะไรหลายอย่างหลายหลายอย่างให้รับชม ห้องผมเนี่ยมันหรูหราจริงๆ นี่คืออะไรเนี่ย แต่ เราไปห้องต่อไป <coughs> ในห้องนี้เลย ห้องนี้ผมก็จะไม่ได้สำรวจว่าผมเพิ่งมา มันเขียนว่าอะไร เพราะว่าผมก็กำลังไปประตูทางแล้วนี่คืออะไร เดี๋ยวมังกรเรนเดอร์
Let's see how many
โอ้มังกรเอนเดอร์ผู้น่ารัก โอ้โห ตัวยาวเลย แต่มังกรเอนเดอร์ก็ไม่กัดเลยผม เพราะผมลงวัดเฮ่ไม่ใช่ และนี่คือไข่อะไรหลายอย่างหลายหลายอย่าง ซึ่งผมก็ชื่นชอบไข่พวกนี้เลย แล้วเรามาดูว่าผมคราฟอะไรได้เชี่ยไม่มีอะไรคราฟเลย นึกว่าเจอกับแสงอะไร ที่มันตกลงมา ที่มันตกลงมาจากฟ้า ผมลองเข้าดูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยพอเรากำลังจะวางแผนเฮ้ยอะไรน่ะฮะ ใครบุกมาที่นี่ได้ไงทุกคนจัดการเดี๋ยวจัดการไปเลยเดี๋ยว แกคือใคร ผมชื่อว่า ผมชื่อว่า เตอร์ครับอ๋อแกชื่อว่าเตอร์สินะ ฉันชื่อว่า บิ๊กฟุต คุณชื่อว่าบิ๊กฟุตเหรอ ใช่จะคือราชาแห่งอาณาจักรสีม่วง นี่คือพวกของคุณเหรอสีม่วง ใช่ พวกเราสู้รบ มาเป็นเวลานานล้มตายกันเกลื่อนกลาด แล้ว คุณ สู้รบกับใครเหรอครับ ก็ไอ้พวกสีดำดิ มันมีตัวเหมือนกับพวกเรา มันมีตัวเป็นพวกเราเลย แต่ว่าร่างกายมันไม่ใช่สีม่วง มันคือสีดำ บวกมันมี ปาตุกะ มีอะไรทำให้พวกเราล้มตายเหลือแค่นี้ แต่ก็ไม่ต้องห่วง เพราะว่าพวกเรา สร้างกันขึ้นมาได้ ว่าห้องแลบของเราหรูหราหมาเห่า
ใช่ไหมไม่อ่ะ
อ้าว หมาเห่าจริงครับ เออว่ะ ที่แน่แหละ คือฐานทัพฉันเหรอครับ เข้ามาสิ ขออนุญาตนะครับ โอ้โหน่าก็ไปเร็วเกินโอ้ยเจ็บเอ้ย โอ้เจ็บหัวหน้า ว่ายังไง คุณบิ๊กฟุตครับ ว่าไง <coughs> โอ้ย
ทุกคนเล่น
อะไรวะ นี่เราถ่ายนะคุณดูที่นี่เหรอเนี่ย ก็ใช่ดิ อยู่ที่นี้ ฉันอยู่ตรงนี้ เอาผมลงไปได้ไหม โอ้ฐานทัพใหญ่นะครับ ใกล้จะตอนคืนแล้วสิ โอ้โห ตอนนี้คือที่อาบน้ำแล้วเนี่ย เฮ้ยพวกลูกเอ้ยไม่ใช่ครับ เฮ้ยหยุด ไม่ต้องทำอะไรเขา
พักผ่อนละเบิกเข้าบ้านละ
ครับผมน่ะ นั่นคือบ่ออะไรบ่อน้ำร้อนสิมึงลงไม่เชื่อมึงลงไปเอ้ยจับมือหัวไปผลักไปโอ้ย ไป โอ้โห โอ้โห รถสีรถ เฮ้ยอย่าไปตรงนั้นด้วย รถอย่าไปตรงนั้นนะเว้ย รถจีเลย ตัวนี้คืออะไรอะ ว้าย เราเรียกคุณไปแล้ว เดี๋ยวดิ คนมีโค้ดให้ไอพ่นฉันไปอ้าวอยู่นะแกอยู่ไหน อุ้ย โอ้ยคุณครับคุณคือ ไอ้ม่วงใช่ไหมครับ อยากลองเปิดไฟใช่ไหมล่ะครับ คุณคือม่วงแน่นอนอย่ามาทำตัวให้ผมน่ากลัวนะครับ ฮะดำเหรอคุณอยู่ในม่วงเหรอ จริงๆแล้ว
กินกระดูกปลาคืออะไร
มานี่ก่อนเลยโอ้ย เฮ้ยแกเอาฉันโคใส่ถุงแล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันจับแกอยู่ในกระเป๋าของฉันละเดี๋ยวฉันจะพาแกไป ขังคุก ช่วยด้วยครับคุณม่วงกับคุณบิ๊กฟูด เฮ้ยหายใจไม่ออกเลย หายใจไม่ออกมืด